นี่คือหมายถึงว่าหลับตาข้างหนึ่ง
ครับ
ใช่
ใช่ฮะ
เพราะผลประโยชน์
ครับ
ผลประโยชน์
ได้เต็มๆอ้าวทีนี้ท่าทีของชอการช่าง
ได้เต็มๆ
พอเราไปยื่นหนังสือเนี่ยวันรอบเนี้ยท่าทีเป็นยังไงดูแนวโน้ม
ผมว่า เรื่องนี้นี่ มันเป็นเรื่องความโลภ
อ่า
เพราะว่าบริษัทตั้งมาก็เพื่อหวังผลกำไร
ครับ
ครับ
อะไรที่มันทำกำไรให้ดีที่สุดก็ไม่เท่ากับเขื่อนหรอก
ครับ
เพราะนั้นผมยังคิดว่าชอการช่างนี่ยัง
อืม
ก็
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่อยากจะสร้างอยู่นั่นแหละ
อืม เอาธนาคารธนาคารก็เหมือนกัน
แต่ว่าแต่ว่าแต่ว่าส่วนหนึ่งสิ่งหนึ่งที่จะสามารถพลิกเรื่องนี้ได้ก็คือเรื่องธนาคารของ สี่ธนาคารในประเทศไทยถ้าธนาคารทั้งสี่ธนาคารรู้ว่าเงินทุกบาททุกสตางค์ที่คุณมีอยู่ในธนาคารเป็นเงินของประชาชนและจากคนเล็กคนน้อยมากมายด้วยเนี่ยแล้วคุณเอาเงินส่วนนี้ไปให้บริษัท
อ่า อ่า
กู้ยืมแล้วไปสร้างความเดือดร้อนให้กับพี่น้องประชาชนแล้วก็ถ้าธนาคารพวกนี้คิดได้แล้วพลิกกลับว่าไม่ให้เงินกู้ดึงเงินกู้ถอนกลับไปเนี่ยผมว่าอันนี้มันสามารถจะจะพลิกสถานการณ์ในเรื่องเขื่อนไซยะ
จะพลิก
เราหวังได้ไหมว่าธนาคารจะพลิกกลับแบบนี้
เราหวัง
เราหวัง
วันนี้เราก็พูดกับตัวแทนของธนาคารไทยพาณิชย์ผมก็พูดกับธนาคารไทยพาณิชย์ว่า เรื่องนี้ธนาคารไทยพาณิชย์จะต้องพิจารณาให้ถ่องแท้เพราะธนาคารไทยพาณิชย์เป็นธนาคารแห่งแรกของประเทศไทยด้วย
ครับ
เพราะฉะนั้นจะต้องเป็นตัวอย่างให้กับธนาคารมากมายในประเทศไทยด้วยเรื่องธรรมาภิบาล
ครับ
วันวันนี้เนี่ยเราไปยื่นหนังสือให้กับธนาคารไทยพาณิชย์แล้วกับ
อืม
ครับผม
อีกสามธนาคารที่เหลือไม่ว่าจะเป็นกสิกรกรุงไทยหรือว่าธนาคารกรุงเทพเนี่ยจะทำยังไงต่อไปคะ
เรื่องธนาคารอีกสามธนาคารเราคงจะคุยกันต่อไปแต่ว่าวันนี้เนี่ยธนาคารไทยพาณิชย์คือตัวแทนนี่ก็บอกว่าจะนำเรื่องนี้ไป ประชุมร่วมกับไปปรึกษาหารือร่วมกับสามธนาคารที่เหลือด้วย
ครับ
อ๋อ
ครับ ทำไมเราไม่ไปเล่นงานกฟผ.โดยตรงในฐานะที่คุณเนี่ยเป็นต้นตอเหตุของการที่จะเอาไฟฟ้ามาใช้
เราจะจะมี
เรื่องเรื่องนี้เราก็คุยกันอยู่
อ่าใช่
วันนี้เราก็มีการคุยกันเพราะว่าเรามีการเตรียมที่จะฟ้องศาล
ฮะ
ฟ้องศาลปกครอง
ปกครอง ฟ้องกฟผกฟผ
ฟ้อง ฟ้องคดี
ฮะ
ฟ้องคดีเรื่องที่
อะไรคะ
อ่าไปเซ็นสัญญา
ไปเซ็นสัญญาที่ซื้อไฟโดยที่ว่าไอโครงการนี้ไม่มาไม่ถูกต้อง
ไปเซ็นสัญญาครับ มา
อืม
อ๋อ
ใช่ไหมมาไม่ถูกต้องเพราะไม่ได้ผ่านไอ
ฟ้องร้องโดยประชาชนผู้ได้ผลกระทบ
กรรมาธิการก็ไม่เห็นด้วยอะไรต่างๆ
เดี๋ยวเราจะฟ้องศาลปกครองผมอยากรู้ประเด็นที่จะฟ้องนิดหนึ่งว่ากฟผ.ทำอะไรไม่ถูกบ้าง
คือไปเซ็นสัญญา
ไปเซ็น
ซื้อไฟโดยที่คณะมนตรีเนี่ยก็ยังไม่ได้อนุมัติใช่ไหมผลการศึกษาก็ยังไม่รู้เราฐานะผู้ที่จะได้ผลกระทบต้องไปฟ้อง
ครับ เอาแล้วถ้าไล่ไปแบบนี้เนี่ยทำไมไม่ไล่ไปที่รัฐบาลด้วย
อ่า
เพราะว่ารัฐบาลไปตอบรับยังไงนะเมื่อกี้ที่ อิทธิพลเล่าให้ฟังเนี่ย
คือจริงๆแล้ว
ก็คือไปสัญญาซื้อไฟมา
อืม
ถ้ากรรมาธิกรรมการมนตรีความมั่นคงมนตรีแม่น้ำโขงเนี่ยเพราะมันเรามีรัฐมนตรีใช่ไหมปรีชาเร่งสมขออนุญาตเอ่ยนามปรีชา
ฮะ เร่งครับ
ครับครับ
เร่งสมบูรณ์เขาก็เขาก็ไม่เห็นด้วยตรงนี้เ
อืม
ฮะ
ขาก็ให้บอกว่าจะต้องมีการศึกษาต่อไป
ต้องมีการศึกษา
อ่า
อ่าแต่ว่ากฟผกลับ ไปเซ็นสัญญา
ไปเซ็นสัญญาแล้ว
อ้าว แล้วก็บอกว่ารัฐบาลไทยอนุมัติ